สวัสดีเช้าๆจ้ะทุกคน มาเด้อกินข้าวเช้านำแม่ตู้นะคะ ดอกไม้ข้างหลังนะคะ วันนี้พิเศษค่ะ 2 วันที่แล้วพิเศษ แต่สำหรับแม่ตู้ก็พิเศษทุกวันแหละเนาะ แม่ตู้มีหยังมาสู่กิน มาเบิ่งกัน นี่ แกงส้มไข่เจียวเข้ากันมากเลยค่ะ อันนี้เปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็ไข่เจียวเค็มมัน มาเด้อจ้ะพี่น้อง กินนำแม่ตู้ เช้าๆนี่ล่ะ ใส่ใบอีตู่พร้อม แม่ตู้แกงไว้ตะวานนี่ล่ะ แม่ตู้เอามาอุ่นกิน แซ่บ แกงส้มเนี่ย ถ้าเฮาอุ่นกินเนี่ยมันจะแซ่บ เพราะมันเข้าส้มดีดี กินกับไข่เจียว แป๊ะตายพี่น้อง แป๊ะตาย <laughs> พวกเห็นแม่ตู้เนาะ อยู่ในครัวก็สิเห็นบรรยากาศแต่ในครัวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเที่ยวอยู่ไส มาเลาะท่งนากับบ้านสรวิทย์ คุณสรวิทย์ คุณสรวิทย์ บุปผานะคะ เลาะท่งนาอยู่นำลาวเนี่ย <laughs> ท่งนา สวนมันพร้อม มีสวนมันพร้อม บ้านสรวิทย์ บุปผานะคะ เข้าไปเบิ่งกันได้ ส้มๆ เค็มๆ แซ่บดี รสชาติก็จะลูกทุ่งเนาะ แม่ตู้มีหยังมาให้เบิ่ง แม่ตู้ซื้อเห็ดมา อันนี้ก็คือเห็ดฟิฟเฟอริงนะคะ แพงมาก 3 ออย 2 ออย 99 แต่แม่ตู้ตีเป็น 3 ออยเนาะเนี่ย 200 กรัมมานะ แม่ตู้นึกถึงเพื่อนบ้านยูทูบ เพื่อนๆ คนอื่นเพิ่นไปเก็บเห็ดเนาะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย แซ่บๆ แล้วก็แพงพร้อม แม่ตู้เอามาผัดขาย ลูกค้าก็ชอบกินนะ เขาเจ้าเอิ้น Pfifferling นะ ทางเยอรมันเพิ่นเอิ้น Pfifferling แม่ตู้บ่ได้เคยไปเจอจักเทื่อดอก คันเจอแม่ตู้ก็สิบ่มั่นใจว่ามันสิแม่นหรือเปล่า ก็สิบ่กล้าเก็บอะเนาะ เพราะว่าแม่ตู้บ่ เต็มที่แม่ตู้เก็บเห็ดนี่ก็สิเก็บ Melonen กับ Maronen หรือ Melonen แล้วก็เห็ด Steinpilz นะคะ ที่แม่ตู้เก็บ อย่างอื่นถ้าแม่ตู้เห็นสิบ่เก็บเลย <laughs> เพราะว่าบ่มั่นใจนะ บ่แม่นกูรูเห็ด บ่มั่นใจ ผู้ใดก็บอกว่าถ้าเราเจอเห็ด ถ้าเราไม่มั่นใจห้ามเก็บเด็ดขาด สิบ่บอกว่า เออ อันนี้อาจจะกินได้ หรือว่า อุ๊ย อันนี้น่าจะกินได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจไม่เก็บเลย เก็บแบบมั่นใจก็คือว่า เก็บนำซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย แม่ตู้ไปซื้อมา 3 ออย 2 ขีด ป๊าดโถ แล้วมีบ้านใดเนาะ เพิ่นเก็บได้เป็นกะต่าเลยนะ เก็บเห็ด เห็ดมันปูนี่แหละ เป็นตะกร้าตะกร้าเลยอะ แม่ตู้ละออนซอนนำหว่า แม่ตู้เอามาผัดรวม ผัดรวมใส่เห็ด เห็ดแชมปิญองนะคะ กับเห็ดอันนี้ จริงๆ มีอยู่สี่เห็ด มีเห็ดอ้วนๆ น่ะ เขาเอิ้นอะไรวะ Kräuterseitlinge นะคะ อ้วนๆ อารมณ์เห็ดออรินจิ ออรินจิบ้านเฮาที่มันตีนมันปุกๆ แน่นะ สี่อย่างแม่ตู้จะผัดอยู่ เห็ดแชมปิญอง แล้วก็อันนี้แล้วแต่ฤดูกาลเด้อพี่น้อง เพราะว่าบางฤดูกาลมันก็บ่มี แล้วก็เห็ดนางฟ้านะ เห็ดเนี่ย เอามารวมกันสี่อย่าง ออรินจิ Pfifferling แล้วก็แชมปิญอง แล้วก็ Oysterpilz เพิ่นเอิ้น Oysterpilz เห็ดนางฟ้านะ แม่ตู้เอามาผัดรวมใส่กันแซ่บๆ ผัดเห็ด แม่ตู้ละออนซอนยังว่า เพิ่นไปเก็บได้เป็นกะต่ากะต่าน่ะ อยู่นำซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ <laughs> แพงหูตูบเลย เฮาก็บ่เห็นป่ามันพร้อมเนาะ จักมันอยู่หม่องใด กับอีกเห็ดหนึ่งที่แม่ตู้เก็บก็คือว่า คือเห็ดขอนสน ที่เก็บมาปีกายนี่แหละ ปีนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งนะมันออกยัง คอมเมนต์กันนะ กินไปแล้วก็เยี่ยมหมู่ไปนำ เอาเบิ่งบ้านใดต่อ สิไปบ้านใด ถ้ามันเด้งขึ้นมาแม่ตู้ก็จะ อันนี้คือ ต้องเอาเสียงลงเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันขึ้น อันนี้เพราะว่าเพิ่นผ่านแล้ว อันนี้บ้านมาริสานะคะ เพิ่นผ่านกดแล้ว เพิ่นพาไปเที่ยวเบิ่งดอกไม้ เบิ่งวิวสวยๆ กับบ้านมาริสา กินไปนำ โม้ไปนำ อีตู้ ชีวิตคนครัวเนาะพี่น้องเนาะ แกงส้มอันใดฮู้บ่ แกงส้มบักโมคือเก่าล่ะ แม่ตู้ลาวสิเอาดีทางบักโมจนได้แล้วบัดนี้ <laughs> เพราะว่าอีหยัง หน้านี้บักโมมันออกเด้อพี่น้อง บักโมมันออกก็เลย กินเนื้อมันแล้วก็เอามาเฮ็ดขนมมั่ง เอามาเฮ็ดแกงมั่ง แกงเลียงก็ได้เด้อ เปลือกบักโมแซ่บๆ กินกับทอดไข่ ลืมปลาเค็ม เอาไปบ้านนำปลาเค็มนะ เนี่ยเห็ด เวลาแม่ตู้ไปเอามาก็จะเอาดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ จั่งผัดแซ่บ ดอกบานๆ มันต้องเอามาซุปนะ ดอกตุ่มๆ เนี่ยเอาผัดแซ่บๆ เนื้อมันจะแน่นกว่ากัน คนเยอรมันเพิ่นบอกว่า ถ้าเฮาไปเจอกลุ่มเห็ดเนี่ย กลุ่มเห็ดฟิฟเฟอริงเนี่ย อย่าบอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเก็บ จำหม่องมันไว้ ไม่ต้อง ถ้าเจอให้เก็บเลยว่าซั่น <laughs> บ่เคยเจอจักเทื่อ บ่ฮู้ป่ามันพร้อมเนาะ แม่ตู้ก็ไปป่าเดียวใกล้ๆ บ้านแม่ตู้เนี่ย มอไซค์ไปแปดๆ หน่อยเดียว ไปแล้วก็กลับ คนที่เพิ่นฮู้ป่าเห็ดน่ะ เพิ่นจะฮู้เลยว่าไปหม่องใดหม่องใด โอเคล่ะพี่น้อง ใกล้จะอิ่มแล้ว เดี๋ยวสิมาโม้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาพ้อกันใหม่ หวัดดีจ้า